ครับผมก็อยู่กับ TP Sound นะครับผม นี่ก็จะเป็นตู้ลำโพง zsound นะครับผม LC10 นะครับผม ก็ข้างละ6ใบนะครับผมก็ตู้เบส6ใบนะครับผม ประมาณนี้นะครับ เป็นตู้ sub นะ ประมาณนี้นะครับ zsound นะครับ ก็ในงานแต่งนะครับ นี่ก็จะเป็นการเขียนนะครับ ก็ใช้คอมพิวเตอร์นะครับ ในการคำนวณ ประมาณนี้นะครับผม ก็จะเป็นส่วนของไฟ beam นะครับไฟ ของ COB นะครับผม ประมาณนี้นะครับผมมอนิเตอร์นะ มอนิเตอร์จะเป็นของ N9 นะครับผม ส่วนนี้ที่ใช้ก็ Midas M32 Lite นะครับผมก็ ขับด้วย Power Z Sound นะครับผม ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ระบบเสียงของเรานะครับผม ก็เป็นตัวจีนนะ บรรยากาศนะครับยังไม่มีคนมานะครับผม zsound บรรยากาศนะครับเราดูตอนกลางคืนนะครับผม